นี่ครับผม ครับ สวัสดีครับผม ผมท็อปมิร่าพาตะลุยนะครับ วันนี้ก็มาดูหนูแดงนะครับผม น้องแดงที่ได้มาใหม่นะ คันนี้มาทำการเก็บนะครับ เก็บก็มีเปลี่ยนแผงแอร์เนาะ เปลี่ยนแผงแอร์แล้วก็พวงมาลัยหนักอาการนะครับผม แล้วก็ไล่เช็คช่วงล่าง อ่า ช่วงล่างนะฮะ ไล่เช็คดู อันนี้น้ำมันน้ำมันเบรกไล่น้ำมันบุงน้ำมันเบรกใหม่นะฮะ ก็มีล้างหม้อน้ำ เดี๋ยวถามน้องชาติแล้วกันว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะ คันนี้
เปลี่ยนช่วงล่างใหม่ครับ
อ๋อ ช่วงล่างใหม่
ใช่ครับ โช้คสองต้น แล้วก็ผ้าเบรกแม่ปั๊ม แม่ปั๊มของเดิมมันตายแล้ว มันสนิมเยอะ
อ๋อ ครับครับ
อยู่ด้านหลังรถอ่ะเกียร์ครับ
นะฮะ เห็นไหม กะว่า โอ้โห เนี่ย สภาพ โอ้โช้ค โช้คอย่างเน่าเลยนะ เนี่ย โช้คต้องเปลี่ยนนะฮะ ดูแตกซึม ขับมาได้ไงวะเนี่ย <laughs> แล้วก็แผงแอร์นะฮะ แผงแอร์ก็เก่า แผงแอร์ตัวนี้ไม่ไม่ค่อยเย็นนะฮะ ไม่แนะนำนะฮะ ให้ใช้เป็นของตัวห้าร้อยเนาะ อ่า แล้วพวงมาลัยเบายังชาติ
ยังครับ เดี๋ยวยังยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนี่เดี๋ยวลองสตาร์ทก่อน
อ่าอ่า ลองดูอ่ะเสียงดีขึ้นเลยนะฮะ ก็ดู อันนี้ก็แว็กน้ำยาครับผม ช่วงล่างใหม่นะ คันนี้นะ โอเค บอกแล้วว่าที่บอกราคาไม่ได้ เพราะว่ามาไม่รู้ว่าจะทำอะไรบ้างนะฮะ อืม โอเค นะ เดี๋ยวใครที่สนใจรถคันนี้ก็เดี๋ยวติดตามดูแล้วกันนะครับ ว่าราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่ามาครั้งนี้ผมดูแล้วน่าจะเอาเรื่องอยู่ เนาะเออน้องชาติแล้วรอบเครื่องเนี่ยเราลงให้เบากว่านี้ได้ใช่ไหม
ก็ลงครับ
เออ
เข้าเยอะไปครับ
อ่ารอบเครื่องสูงไปหน่อยโอเคครับผมนะ ใครที่ชอบก็สามารถกดติดตามไว้เลยนะครับ ใครอยากได้รถดีๆไปใช้งานนะครับ เพราะผมได้รถมา ผมก็ไม่ใช่ว่าจะเอามาขายไปนะฮะ เนี่ย อย่างพวกนี้ก็ไล่เก็บหมดนะฮะ ไล่เก็บช่วงล่างใหม่ เนี่ยโช้คไม่ดีก็โดนไปแล้วคู่หนึ่งก็ราคาทุกวันนี้ก็รู้อยู่เนาะ อ่าราคาโช้คแล้วก็แม่ปั๊มพวกเนี้ย โอ้โหสนิมไม่ไหวแล้วนะไม่รู้ว่าผมขับมาได้ไงนะฮะเนี่ย พะวงผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่หมดนะ โอเคครับผม อ่ะ ก็ส่วน คันแดงคันนี้นะฮะก็มาเปลี่ยนซีลหน้าเครื่อง ก็คงต้องทิ้งไว้ฮะคันนี้ นี่เลย ครับผม อืม อ่ะเครื่องก็ถือว่าโอเคแล้ว อืมจะได้จะได้